ทำนายฝันตอน ฝันว่าถูกงูกัด งูไม่มีพิษกัด งูมีพิษกัด การถูกงูกัดหมายถึงคำเตือนว่าร่างกายหรือจิตใจของคุณตกอยู่ในความเครียด หรือเกิดความไม่สมดุลโดยไม่รู้ตัว จิตใต้สำนึกของคุณจึงแสดงออกผ่านทางความฝัน โดยบอกให้คุณหยุดในสิ่งที่กำลังทำ และให้ความสนใจกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ฝันว่าถูกงูไม่มีพิษกัด หมายถึงปัญหาเล็กน้อยที่ไม่เป็นอันตรายร้ายแรงสักเท่าไหร่ แสดงให้เห็นว่ามีคนอยากเอาชนะคุณ แต่พวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากกลั่นแกล้งเล็กๆน้อยๆ หรือการใช้วาจาไม่สุภาพทำร้ายคุณ อีกความหมายหนึ่งบอกว่าการถูกงูไม่มีพิษกัดหมายความว่าคุณมีเรื่องผิดใจกับใครบางคน และเกิดการกระทบกระทั่งกัน ผลลัพธ์ที่ตามมาคือพลังงานด้านลบที่เกิดขึ้นจากการใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้อง คุณคิดว่ามันไม่เป็นอันตราย แต่จริงๆแล้วสิ่งที่พูดออกไปทำให้เกิดรอยร้าวในความสัมพันธ์ จิตใต้สำนึกของคุณรู้สึกผิด และคิดว่าคุณควรจะให้ความสำคัญต่อความรู้สึกของผู้ฟัง ไม่ควรพูดอะไรร้ายๆออกไปโดยใช้อารมณ์เป็นหลัก ฝันว่าถูกงูมีพิษกัด หมายถึงคนรอบข้างที่ไม่ควรเข้าใกล้หรือส่งผลกระทบด้านลบต่อคุณ คุณรู้สึกว่ามีใครบางคนที่ส่งอิทธิพลไม่ดีต่อคุณหรือคนที่คุณสนิทด้วย หากอยู่ใกล้กับบุคคลเหล่านี้ไปเรื่อยๆ คุณอาจจะกลายเป็นคนแบบนี้ หรือได้รับอิทธิพลจากพลังงานในแง่ลบ จนเกิดปัญหาทางด้านจิตใจ อีกความหมายหนึ่งบอกว่าการถูกงูมีพิษกัดหมายถึงสภาวะที่อ่อนแอหรือจุดอ่อน สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งทางร่างกายหรือจิตใจ เช่นว่าคุณเชื่อมั่นในบางสิ่งอย่างแรงกล้ามาตลอดตั้งแต่เด็ก แต่เมื่อโตขึ้น คนรอบข้างกลับบอกว่าสิ่งที่คุณเชื่อมั่นนั้นเป็นสิ่งที่ผิด ทำให้ความเชื่อมั่นของคุณสั่นคลอน และส่งผลกระทบต่ออารมณ์อย่างมาก และอาจทำให้คุณเปลี่ยนแปลงทัศนคติที่มีต่อการใช้ชีวิตไปอย่างสุดขั้ว